สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันนะคะ วันนี้วันนี้ครัวบ้านๆของเรานะคะ ก็จะมาทำ ผัดปูนะคะ ผัดปูกับ ต้นหอมค่ะ ในกระทะของเรานะคะ ที่กำลังร้อนอยู่ในนี้นะ เราก็เอาปูลงไปผัดกับน้ำมันกระเทียมค่ะกำลังร้อนเลยค่ะ เพื่อให้ปูเขาตัวแข็งนะคะ วันนี้เราเลือกปูมานะคะ เราเลือกปูม้ามาทำนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ปูม้าของเราสดดีนะคะ ผัดกับน้ำมันกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกนะคะ ให้ให้ตัวเขาแข็งนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาไปหนึ่งช้อนนะคะ ให้ตัวแข็งหน่อยจะได้แซ่บๆค่ะ เทคนิคของการผัดให้อร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ หอมไหมคะคุณผู้ชม ผัดให้แห้งนิดนึงนะคะ เพราะปูเขาจะอมน้ำ วันนี้เราเลือกปูม้ามาทำนะคะ ปูเราเลือกต้องซื้อปูปูทั้งตัวนะคะ แล้วเรามาต้มแล้วก็แกะเองค่ะ ปูถึงจะอร่อยค่ะ หอมค่ะ จากนั้นนะคะ พอคลุกเคล้าดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมสักห้าสิบกรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ ให้ต้นหอมของเราทำไมคะ ให้ต้นหอมของเรานิ่มนะคะ ไฟกลางนะคะ ให้ต้นหอมของเรานิ่ม ถ้าใครชอบมีน้ำนิดก็อาจจะพรมน้ำได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบแห้งก็ไม่ต้องพรมค่ะ นะคะ หอมค่ะ อร่อยนะคะ มีเทคนิคการผัดตรงนี้แหละค่ะ ความอร่อยของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นหอมนี่นะคะ เราก็ผัดให้น่วมนิดนึงนะคะ ไม่ต้องสุกมากจนเกินไปนะคะ พอนิ่มๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ <coughs> ปิดไฟค่ะ ชิมนิดนะคะ อืม อร่อย <coughs> อร่อยค่ะ <coughs> ตักเสิร์ฟค่ะ เผ็ดนิดๆนะคะ คุณผู้ชม ใช้พริกเจ็ดเม็ดค่ะ นะคะ อาหารบ้านๆของเรานะคะ ง่ายๆค่ะ ทำกินเองนะคะ ท่านที่อยากชมการแกะปูนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวบ้านนิชานันนะคะ สำเร็จแล้วค่ะ ปูนะคะ ปูม้า ปูม้าผัดกับต้นหอมนะคะ อร่อยค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ ติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามกับเรานะคะ ไปกินพร้อมกันค่ะ